ล็อกแลนด์สตูดิโอ วันนี้เราพาคุณไปแหลกควายที่ทะเลน้อยกันนะครับผม ทะเลน้อยนี่ตั้งอยู่อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุงครับผม สำหรับทะเลน้อยนี่เป็นสะพานที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับชื่อว่าสะพานเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบพรรษา ซึ่งสะพานนี้เชื่อมระหว่างอำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุงกับอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาครับผม มีความยาวถึงห้ากิโลครับผม สำหรับบริเวณสะพานนี้สามารถชมควาย ควายน้ำครับ ควายน้ำที่นี้ดำน้ำกินหญ้านะครับเพราะว่าถ้าดูค้นน้ำจะท่วมหมดเลยครับบริเวณนี้ แล้วก็ควายไม่มีเตโยนะครับ แล้วก็ไม่มีหญ้ากินด้วยมันจะดำน้ำไปกินหญ้าตายตองทะเลครับผม ก็ตอนนี้เรามาถึงสะพานกันแล้วนะครับ บริเวณสะพานก็ มีนกนะครับ นกนานาชนิดเลย นกนานาพันธุ์เลยเพราะว่าที่นี้เป็น ที่ลุ่มน้ำที่ชุ่มชื้นที่สุดในประเทศไทยนะครับผม มีนกนานาชนิดนกหลายสายพันธุ์เลย นี่มีป้ายเขียนเรียบร้อยครับว่ามีนกอะไรมั่ง เดี๋ยวเราจะไปที่บ้านแควดนะครับบ้านกู บ้านกูนี่ถ้าดูจากหลายๆคลิปหลายๆคนที่มีชื่อเสียงนะครับ จะมา ทำคลิปที่บ้านกูกันเยอะครับ แล้วก็มีการถ่ายรูปเช็คอินเยอะแยะครับผม บริเวณบ้านกูนี่ยังมี ควายนะครับ ควายน้ำ ที่ออกมากินหญ้าเยอะแยะครับที่ชาวบ้านจูงมากินหญ้ากัน เดี๋ยวเราจะไปดูควายที่บ้านกูกันนะครับหรือว่าบ้านแควดครับผม ที่เราเห็นเป็นลังกาไกลๆนั่นคือบ้านแควดนะครับ บ้านแควดที่เราต้องการที่จะมานะครับผม นี่มาถึงบ้านแควดแล้วก็ต้องเห็นควายครับผม เพราะว่าควายมันจะมากินหญ้าบริเวณบ้านแควดครับผม นี่ นี่บรรยากาศดีครับบอกเลยครับ บรรยากาศดีครับลมโชยนี่เรามาวันเที่ยงนะครับแต่ไม่ร้อนครับผม นี่ควายปลักควายไปครับขี้ควายไป นี่ควายเยอะแยะเลยครับผม เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปมาเช็คอินกันที่ จุดชมวิวชมควายนะครับ นี่เบียวชอบใจมากเลยครับผม สำหรับใครที่มาเที่ยวนะครับ พิมพ์ จี พี เอส มาเลยเขียนว่าสะพานเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษานะครับผม และก็ สำหรับ การเดินทางนะครับผม ก็มาทางถนนใต้ควนขนุนนะครับ เกมาเลยสุดทะเลเลยครับผม แล้วก็มันจะเขียนว่าสะพานเฉลิมพระเกียรตินะครับ แล้วเราก็เลี้ยวขวามา เลี้ยวขวามาเก้เรื่อยๆประมาณสองกิโลนะครับแล้วจะเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่ง แล้วเราจะเจอกับสะพานเฉลิมพระเกียรติครับผม